มาเทียบกันนะครับระหว่าง 2 คู่นี้ Puma Max Max Nitro นะครับกับ Brooks Glycerin Max สาย Max ทั้งคู่เลยนะ เป็นยังไงบ้างมาเทียบกันหน่อยนะครับผมอ่ะเริ่มต้นที่สเปคก่อนนะครับ ไล่มาที่คู่แรกนะครับ เริ่มจากตัวของ Mag Max นะครับ Mag Max เนี่ยความหนาของพื้นโฟมนะครับ ส้นเท้า 46 หน้าเท้าสูง 38 นะครับ drop อยู่ที่ 8 นะครับ น้ำหนักคู่นี้ 10 US อยู่ที่ 320 กรัมนะในขณะที่ Glycerin Max นะครับ Glycerin Max เนี่ยส้นเท้าสูง 45 หน้าเท้าสูง 39 นะครับ drop อยู่ที่ 6 น้ำหนักอยู่ที่ 325 กรัมในขนาด 10 US นะครับ ถ้าเทียบกันแล้วน้ำหนักเนี่ยก็ถือว่าเจ้า Max Max เนี่ยมีภาษีดีกว่านะครับ น้ำหนักก็ต่างกันที่ประมาณ 5 กรัม เบากว่า 5 กรัมนะครับ ส่วนเรื่องความสูงเนี่ยทาง Mag Max ก็สูงกว่า 1มิลลิเมตร <laughs> ส้นเท้าสูงกว่า 1 มิลนะครับโฟมของ Mag Max ใช้ Nitro เป็นโฟม Nitro นะครับ ซึ่งก็ถูกใช้มานานแล้ว ตั้งแต่รุ่น Deviate Nitro Velocity Nitro รุ่นแรกอะนานแล้วโฟม Nitro นี่ใช้มานานนะครับ แต่ของ Brooks เนี่ยใช้โฟมใหม่ที่มีชื่อว่า DNA June นะครับ อันเนี้ยเป็นโฟมใหม่ล่าสุดเลยนะเพิ่งออกมารุ่นแรกเลยนะ ใส่ DNA June เข้าไป อ๋อมีอีกรุ่นหนึ่ง Glycerin 22 นะครับ ก็โฟมเนี่ยต่างกันเทคโนโลยีต่างกันแล้วนะครับ ส่วนเรื่องความสูงอะไรก็เมื่อกี้นี้บอกไปนะไม่ได้ต่างกันมากนะครับ เรื่องของหน้าผ้าก็ใช้ Engineer Made ทั้งคู่เหมือนกันนะครับ เอาโซดูเป็นยังไงบ้างดูซิเทียบกันหน่อยซิเอาโซนี่ดูเอาโซก็ทั้งคู่มีเต็ม แต่ก็จะเว้าพื้นที่ไว้บริเวณกลางเท้านะครับ เพื่อลดทอนน้ำหนัก อีกจุดหนึ่งก็คือของ Brooks เนี่ยก็จะทำเอาโซเป็นร่องๆด้วย มีบางจุดบางช่วงที่เป็นร่องให้เห็นเนื้อโฟมข้างในเลยนะครับ ส่วนของ Puma เนี่ยก็เจาะเป็นช่องๆไว้นะครับ ไม่ได้มีเอาโซแบบเต็มๆไม่ได้ลงเอาโซแบบเต็มๆแบบไม่เห็นนี่เห็นพื้นโฟมข้างในเหมือนกันทั้งคู่เลยนะครับโอเค ส่วนเรื่องของดีไซน์อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะว่าใครชอบ Puma Mag Max Nitro คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับนี่คู่นี้สีดำล้วนนะครับ ซึ่งผมคิดว่าถ้ามีสีอื่นด้วย <laughs> ก็น่าจะดี สีดำล้วนเนี่ยมันโอเคมันสุภาพเรียบร้อยแหละ มันใส่ในชีวิตประจำวันได้แบบสบายๆ แต่มันดำดำไปหน่อยนึงนะ <laughs> ถ้ามันมีแบบสีอื่นมาตัดด้วยเนี่ยก็น่าจะสวยนะครับ เดี๋ยวรอรุ่นล็อตถัดไปก็แล้วกันนะ เดี๋ยวคิดว่าล็อตถัดๆไปน่าจะมีสีใหม่ๆตามมาอีกนะครับ ตอนนี้มีแค่สีดำกับสีขาวนะครับเพื่อนๆครับ ต่อมาก็ดีไซน์ของ Brooks ล่ะเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ดีไซน์ของ Brooks คู่นี้เป็นสีน้ำเงินไม่ใช่ OG นะครับ OG เนี่ยหายากมากครับ เป็นสีน้ำเงินตัดด้วยโลโก้สีส้มแบบนี้เลยนี่ของ Brooks นะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับที่เป็นไฮไลท์ของ Glycerin Max นั่นก็คือ Gyro Rocker ครับที่ ยกหน้าที่ให้เชิดขึ้นแบบนี้นะครับ ซึ่งใน Puma เนี่ยถามว่ามีไหมเนี่ย Rocker Shape ก็มีนะ แต่อาจจะเชิดไม่เท่านะถ้าเพื่อนๆสังเกตดูดีนะ องศานะครับของการเชิดเนี่ย Brooks เนี่ยมันไล่มาจนถึงประมาณเนี้ยเกือบจะถึงหน้าเท้านิ้วเท้าเราอยู่แล้ว แล้วมันก็เชิดยกขึ้นทันทีเลยนะครับ ในขณะที่ของ Puma เนี่ยมันไม่ได้ยกเร็วแบบนั้น คือมันค่อยๆยกขึ้นจากบริเวณสัก ตรง กระดูกฝ่าเท้าที่ต่อกับนิ้วเท้าเราอะเนี่ยแล้วก็ยกขึ้นแบบเนี้ยแถวกลางเท้าดีกว่าแถวกลางเท้าเนี่ยแล้วค่อยๆยก slope ขึ้นนะครับ แต่ตัวของ Guideline Max เนี่ยยกขึ้นนะมันชันมากนะครับโอเค ก็เทียบกันสเปคประมาณนี้ก่อนแล้วกันเนอะเรื่องราคาคู่นี้ 6,200 บาทนะครับบนเว็บไซต์ส่วนคู่นี้ 6,900 บาทนะครับ ก็เดี๋ยวต่อไปเราไปฟังความเห็นของผมนะครับ หลังจากที่ใส่คู่นี้เทียบกันดูนะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับผมเชิญครับ โอเคครับเพื่อนๆครับมาต่อกันนะครับ ตอนนี้ใส่ Glycerin Max ที่เท้าซ้ายนะครับ ส่วน Mag Max ใส่ที่เท้าขวานะครับ feeling ของโฟม ตอนนี้ผมยืนเหยียบแบบสัมผัสแบบ ลองกดเท้าลงไปนะ Mag Max เนี่ยนุ่มกว่ายวบกว่านะครับ กดลงไปง่ายกว่าตัวของ Glycerin Max Glycerin Max โฟมมัน firm กว่านะครับเพื่อนๆครับ แต่ตอนวิ่งเนี่ยเฮ้ย ทำไมความนุ่มของ Mag Max เนี่ยมันมีการตอบสนองดี อันเนี้ย รู้สึกแบบนั้นนะ คือรู้สึกว่า ถึงมันนุ่มนะ แต่มันตอบสนองได้แบบ กระชับกว่า การตอบสนองมันรู้สึกมันชัด มันกระชับกว่า มันแบบมาไวกว่าคู่ของตัว Glycerin Max นะครับ ในทางกลับกันความลื่นไหลในการวิ่งของ Glycerin Max เนี่ยทำได้ดีกว่าเยอะเลยนะ องศานะครับที่ Gyro Rocker ที่ Brooks ให้มาเนี่ย มันช่วยให้เวลาที่เราวิ่งเนี่ยครับ เวลาที่เราผลักไปข้างหน้า toe off จังหวะ toe off เนี่ยมันช่วยได้เยอะมาก แล้วก็ DNA จูนที่มันปรับโฟมด้านหน้าให้มัน firm ขึ้นกว่าด้านหลังเนี่ยครับ มันช่วยเสริมแรงกันไปทำให้เรารู้สึกว่าใส่ Glycerin Max อ่ะ จังหวะที่วิ่งแล้วให้ไหลไปข้างหน้าเนี่ยมันง่ายกว่า Max Max มันนุ่มจริงนะ มันตอบสนองชัดจริงนะ แต่พอความนุ่มอ่ะพอมันเยอะกว่าเนี่ยมันเลยรู้สึกว่ามันแอบดูดแรงเราไปนิดนึงเหมือนกันนะ อันนี้ที่เป็นสิ่งที่ผมสัมผัสถึงความแตกต่างได้ของโฟมระหว่าง 2 คู่นี้นะครับ ส่วนเรื่องการสวมใส่ทั้งคู่แบบใส่สบายทั้งคู่เลย ไม่มีปัญหาโอเคดีผ่านทั้งคู่นะครับ ส่วนทั้ง 2 คู่นี้นั้นใส่วิ่งจบ full ได้อยู่แล้ว เพียงแต่ว่าอยู่ที่เพื่อนๆว่าจะชอบ feeling ประมาณไหน ถ้าชอบรองเท้าที่มันนุ่มนะครับ แล้วมีการตอบสนองที่ดีด้วยเนี่ย ผมว่า Mag Max เนี่ยตอบโจทย์ แต่ถ้าเกิดใครอยากได้ firm หน่อยนึงไหลๆหน่อยนึงก็ ตัว Glycerin Max น่าจะตอบโจทย์มากกว่า แต่ทั้งหมดทั้งมวลทั้งคู่ทั้ง 2 คู่นี้น้ำหนักเยอะทั้งคู่นะครับ เพราะว่า 325 กรัมในขนาด 10 US บน Glycerin Max หรือ 320 กรัมบนขนาด 10 US ของ Max Max Nitro หนักทั้งคู่ แต่อยู่ที่เพื่อนๆนะครับว่าเลือกคู่ไหน ถ้าชอบนุ่มเด้งนะเด้งนิดนึงก็ Puma Max Max แต่ถ้าเกิดอยากได้แบบนุ่มแน่นไหลหน่อยนะวิ่งแล้วสำราญใจนิดนึงนะครับก็ Glycerin Max จาก Brooks ได้เลยนะครับ อยากฟังความเห็นของเพื่อนครับว่ามีความคิดเห็นยังไงบ้างกับรองเท้าทั้งสองคู่นี้นะครับระหว่าง Glycerin Max กับ Max Max Nitro ครับ